วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
สวัสดีครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
สวัสดีค่ะปอบมีตังค่ะ
ครับก็กลับมาพบกับรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ต้องบอกก่อนเลยน้องเป่า สมาชิกที่จองวัตถุมงคลชิ้นเนี้ย
อืม
สอบถามมันตลอด
ตลอด
เมื่อไหร่ผมจะได้ครับเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่จะออกครับ
ใช่ หลังงานไหว้ครูบอกว่าจะให้แล้วนี่ครับ
ใช่ใช่และที่สำคัญคือคนที่ยังไม่ได้เช่า
ใช่
คุณกอล์ฟคะคุณเป่าคะหนูเพิ่งเข้ามาใหม่หนูไม่ทันจองหนูต้องทำยังไงครับ
อยากได้ ใช่แล้ว หมดสิทธิ์ค่ะ
แล้วต้องบอกก่อนนะครับวันเนี้ยมีข่าวดี
ถูกต้อง
สำหรับคนที่ได้จองไว้อ่าบอกก่อนเลยวันเนี้ยเหรียญเหรียญหล่ออาจารย์แขก
ค่ะ อืมเหรียญหล่อมหามงคล
แต่ไปฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังจากปากอาจารย์นะครับว่าคนที่จองก่อนโชคดียังไงนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราไปพบอาจารย์แขกรือเสาะได้เลยครับ
ถูกต้อง จ้ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์แขกค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการมันตระสยามครับ
ครับ
วันนี้นี่อาจจะเทปยาวนิดนึง เพราะว่า
โอ้โห
มันต้องเท้าความต้องต้องออกตัวนี้ก่อนเดี๋ยวโปรดิวเซอร์เขามองหน้า วันนี้นะเท้าความก่อนเพราะเราไม่มั่นใจว่าเทป อันเนี้ยเราเคยออกรายการไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเท้าความตั้งแต่แรกๆเลย
ไม่เคย นี่เราท้าความแต่อาจารย์เกิดเลยนะ
อ่ามันต้องเท้าความขึ้นมาก่อน อ่า มันต้องเท้าความมาก่อน คือเหรียญเนี่ย วันนี้เป็นวัตถุมงคลก็คือเป็นเหรียญตัวเราเลย เหรียญมหามงคล
ใช่
เราตั้งชื่อว่ามหามงคล
ใช่ ชื่อดีด้วยนะมหามงคล
อ่าชื่อมหามงคล ก็คือเป็นเหรียญรูปอาจารย์แขกเลย อ่า รับผิดชอบตัวเองหนักขึ้นอีก คราวนี้เป็นรูปตัวเองเรียบร้อยเลย
เออ เออหนักเลย
อ่า ก็ถือว่าเป็นเหรียญ
เหรียญหล่อรุ่นแรกนะ
รุ่นแรก
อ่ารูปหล่อมีแล้วนี่เหรียญหล่อ
อ่า เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรก แล้วก็ อ่า มีออก คือมีลงเฟซลงอะไรก็
อ่ากับวิธีการสร้าง
ให้เล้าใจอะไรเงี้ยอ่า
อ่าลงมาเป็นขั้นตอนตลอด
ใช่ก็คือมี
หล่อแล้วนะ
มีลงไปแล้วก็คนถามหามาเยอะ
อ่าใช่
อ่า คราวนี้เหรียญเนี่ยในฐานะที่ อ่า เป็นเหรียญเราเอง
ครับ
เราก็จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องชนวนมวลสารก่อน
อืม
เหรียญเนี่ยเราเหตุผลที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย ด้วยเหตุผลเดียวเลย ก็คือว่า เอ่อ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคือแล้วแต่คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้
อืม
แล้วแต่คุณ เราเนี่ยสร้างวัตถุมงคลเป็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเยอะ
ครับ
อ่า แล้วก็ชอบขอเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สร้าง โดยเฉพาะท้าวกูเวียนเนี่ย
อืม
อ่า ขอสร้างประจำว่าอยากจะสร้าง อ่า ขอสร้างท่านหน่อยพิมพ์นี้แบบนู้นอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะได้
อืม
จนมาล่าสุดท่านบอกว่า ถ้าเทียบแต่ขออยู่แบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่จะมีบารมีเป็นของตัวเอง คือให้ทำขึ้นมาเลย ให้ทำให้ทำเหรียญตัวเองขึ้นมาเลยรูปเคารพตัวเองขึ้นมาเลย แล้วก็ให้กับสมาชิกไปอะไรเงี้ย เราก็เออถ้าอย่างนั้นก็เอาไม่เป็นไร ไหนๆจะทำทั้งทีก็ต้องดีที่สุดอ่ะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญเราเองอ่าเป็นเหรียญรูปเราเอง
ค่ะ
อันนี้เราก็ได้ มีความคิดที่จะสร้างเหรียญแล้วแหละ ด้วยการที่เราเป็นประธานอ่ากลุ่ม อ่าอาจารย์คารวะสายใต้เนี่ยเราก็ดูรูปลักษณ์พิมพ์ทรงเนื้อหาก่อนแล้วก็มาดู ในแนวของวงการพระเครื่อง
อืม
เพราะเราเป็นอาจารย์เป็นประธาน ของจังหวัดนราธิวาสในสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยด้วย
อาเรวาส ครับ
ไหนๆจะทำเหรียญตัวเองสักทีเนี่ยก็เลยต้องศึกษาให้ดีนิดนึง
อืม
เราก็ได้รวบรวมชนวนมวลสาร ตามมวลสารที่เราเชื่อถือว่าดีก่อน
อืม
โดยการเอาเนื้อนวโลหะ ที่เราเคยสร้างทุกรุ่นน่ะมารวมกัน พร้อมกับหาเนื้อชนวนมวลสารใหม่ มาเพิ่มทั้งหมดนะมาเพิ่มทั้งหมด และที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เอาเนื้อทั้งหมดเนี่ยได้แล้วเนี่ยมาหลอมแล้วรีดเป็นแผ่น แล้วมาลงยันที่เรามีทั้งหมดลงไป ไม่ว่าจะเป็นยันทางฝ่าย ยาวี ฝ่ายจีน ฝ่ายไทย รวมถึง ลูกรักหลายแบบทั้งทั้งที่เราศึกษาทั้งหมดเนี่ย ก็สร้างก็คือเอามาสร้างเป็น ชนวนมวลสารในการสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ วัตถุมงคลรุ่นนี้นี่พูดได้เต็มปากเลยคือไม่มีเนื้อโลหะธรรมดาเลย
อืม
เนื้อโลหะทั้งหมดก็คือถึงเป็นโลหะธรรมดาก็จะถูกหลอมแล้วรีดเป็นแผ่นแล้วมาจารเป็นยันก่อนให้มีชนวนมวลสารลงมาในวัตถุมงคล คือสร้างสร้างแบบเต็มที่อ่ะ
อืม
มันเลยรวมความเป็นมหามงคลทุกชนิด
อืม อืม
เราก็เลยสร้างชื่อว่ามหามงคลเอาไว้
อืม
มวลสารหลักๆที่ใส่ลงไปเนี่ยก็คือชนวนขุนช้าง อ่าที่เราเก็บเอาไว้ตั้งใจจะเก็บไว้เลยแหละว่าเอาว่าทำเรื่องนี้โดยเฉพาะก็คือประทำรูปเคารพตัวเอง เออรูปตัวเองอ่ะ
อืม
โดยเฉพาะส่วนรูปแบบเหรียญเนี่ย เราได้อิง อ่าเราได้อิงเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดวังมอน
อืม
อ่าเราจะเห็นว่าถ้าใครศึกษาพระเครื่องจะรู้จักหลวงพ่อทบวัดชนแดน
ใช่
หลวงพ่อทบวัดชนแดนเนี่ยเป็นเกจิที่มีชื่อมาก
ใช่
แล้วก็แฝงรูปประคำที่มีเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดวังมอนอยู่ข้างล่าง
ไปหารูปท่านได้เลยครับนั่งสมาธิแล้วแล้วมีห้อยเหรียญห้อยอยู่
อ่าไปหารูปได้ก็คือจะจะเห็นเลยว่า พอเห็นแล้วมันโดนใจแบบนักเลงโบราณแน่
เหมือนเลยอ่ะเหมือนเป๊ะ
ส่วนทางใต้เนี่ย
อืม
เราเป็นอาจารย์คฤหัสถ์ทางสายใต้เนี่ย
อืม
เหรียญหล่อที่มีชื่อก็เหรียญหลวงพ่อกล่อม
อ่าใช่สุราษฎร์
อ่าก็ทรงเดียวกันเลย
วัดวัดโพอะไรนะ
ก็คือทรงสไตล์เดียวกันหลวงพ่อกล่อม
วัด วัด
อ่าวัดโพธาวาส
เออวัดโพธาวาสอ่า
อ่ามันสไตล์เดียวกันเลย
ใช่ใช่ใช่เหมือนเลย
เราก็เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็เลยลองดูเกจิอาจารย์หลายๆหลายๆองค์
อืม
แม้กระทั่งหลวงพ่อเงินเหรียญจอบเนี่ย
อ่า
อ่าก็ยังทรงเดียวกันอีกเราก็เอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยรูปลักษณ์เนี่ย เหมาะและก็คือเหมาะเหมาะกับการที่เอามาทานแล้วเราเป็นคนตัวใหญ่ไงแล้วก็เออทำให้มันใหญ่ๆหน่อย
อืม อืม
เราไม่ได้ทำตัวเล็กๆนะทำใหญ่ๆเลย
อืม
อ่าทำเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกก็ทำใหญ่ๆ แล้วเราก็มีการลงลงความเคลื่อนไหวในการสร้างเอาไว้ใน Facebook มีหลายคนโทรมาอาจารย์อยากเช่าอาจารย์อยากจองเราบอกว่าเราเปิดจองไปแป๊บเดียวเราก็ปิดจองแล้ว
ใช่ใช่
อ่าเพราะเวลาไปไลฟ์ไลฟ์สดนะตอนนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไลฟ์สดแล้วก็ปิดจองไป ก็เลยแล้วก็ไม่เคยออกในรายการด้วย
ไม่เคย
มันก็เลยเป็นการรู้กันเฉพาะในกลุ่มรายการมันตระสยามแต่วันเนี้ย คือมาบอกให้สู่สาธารณชนรับรู้เลยว่ามันมีวัตถุมงคลรุ่นหนึ่ง
อืม
เป็นเหรียญหล่อรูปอาจารย์แขกมันตระ
อืม
อืม
สยามเนี่ย
อืม
ชื่อเหรียญรุ่นว่ามหามงคล
อืม
ข้างหลังเนี่ยเป็นยันตีนิสิงเหเรียกลาภ การวิ่งยันตีนิสิงเหสไตล์เนี่ย มันไม่ ไม่เคยเจอในที่ไหนแต่เราจะไม่มาอธิบายว่า ความหมายของยันตีนิสิงเหตัวนี้เป็นไงแล้วเก็บเป็นความลับของตัวเราเอง
ค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ ใครอยากรู้ก็ต้องไปศึกษาเอาว่าดียังไง
อืม
แต่ให้รู้เลยว่าอาจารย์แขกทำวัตถุมงคลหลายชนิดหลายรุ่นที่ใช้ยันตีนิสิงเหแต่ยันตัวเนี้ยแปลกไปแปลกตาออกไป
อืม
มันมีนัยยะและความหมายมันบ่งบอกเลยว่า คนที่สร้างมีความรู้แค่ไหน กับการใช้ยันตีนิสิงเห
อืม
อืม
เพราะว่ายันตีนิสิงเหเนี่ย มีทั้งเอามาถูกใช้ในรูปลักษณ์ของดวงดาวพลังงานดวงดาว
อืม
พลังงานของ คำสอนแห่งพระไตรปิฎก พลังเอามาถอดเป็นหัวใจคาถาต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่อันนั้นคือว่าด้วยเรื่อง นิพพาน
อืม
เข้าสู่นิพพานนิพพานคืออะไร
หลุดพ้น
นิพพานคือการไม่เอาอะไรเลยแต่กูเอาไง
หลุดพ้นไม่เอาเออไม่เอาอะไรทั้งนั้น
ถูกไหม
<laughs> กูยังเอาอยู่
นิพพาน
นิพพานคือไม่เอาอะไรเลยแฝนพระแล้วไม่ได้อะไรเลยแฝนทำไม
อืม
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 อาจารย์แขกไม่ใช่แบบนั้นยกตัวอย่างเช่นยันตัวนี้ถูกเอาไปไปใช้บังคับผี
อืม
จะดุร้าย ให้เชื่อง
อืม
ให้ว่านอนสอนง่ายให้ทำตามที่สั่ง
อืม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนั้นคือหวังขึ้นสู่นิพพานแต่ยันนี้ไม่ใช่ยันนี้คือว่าด้วยเรื่องสิ่งที่ทำให้ก่อเกิดและได้ทั้งหมดอ่านี่คือในรูปลักษณ์ของตีสิงเหสไตล์เรา
อืม
ซึ่งเราถือว่า อ่าชำนาญใช้คำว่าชำนาญแล้วกันชำนาญยันตีสิงเหเลยแหละ แม้กระทั่งบทไหว้ครูยันตีนิสิงเหเนี่ย ทุกคนที่ใช้นะก็ไม่เหมือนเราเรารับประกันเลยไม่เหมือนเราเพราะเราเนี่ยสืบทอดยันตีนิสิงเหมาจากครูบาอาจารย์หลายๆครูบาอาจารย์
อืม อืม
แต่ยันตีนิสิงเหที่ทุกคนเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะไปใช้สำหรับบังคับในการลงหัวเสาเอกอะไรแบบนี้
อ่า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 
อ่าสิงเหอ่าตีนิสิงเหสตานาเคคือมันจะว่าไปแต่ของเราไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ
อืมอืม
ตีนิสิงเหอาจารย์แขกไม่ใช่แบบนั้นอ่าแต่ก็จะไม่เอามาเผยแพร่สู่สาธารณชนได้ฟังด้วย บางคนบอกอาจารย์ครับทำไมไม่เผยแพร่ไปวิทยาทานทุกวันนี้อาจารย์ Google เยอะ
อืมใช่ใช่
อืม
อืม
ใช่
เลยไม่เอาดีกว่า
ใช่ใช่
วัตถุมงคลเราหลายๆประเภทถูกเอาไปก๊อปทำเป็นวัตถุมงคลใน Google น่ะ เยอะแยะมากมายพอมึงใช้ไม่เห็นผลคนก็กลัว
อืม
กลัวคราวนี้มันก็ลามมาถึงวัตถุมงคลเราด้วยซึ่งมันต่างกันอย่างเงี้ย
อืม
มันมันเป็นหลายๆอย่างที่ บ่งบอกเลยว่าทุกวันนี้มันเปลี่ยนไป
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเหรียญเนี่ยเราทำขึ้นมาเนี่ย อาจารย์แขกสร้างวัตถุมงคลมามากมายมหาศาล ทำเหรียญตัวเองแล้วไม่ดีเนี่ย
ใช่
โหคงไม่ทำอ่ะ
อืม
ใช้คำนี้เลยว่าคงไม่ทำ แล้วก็ใครที่เป็น เอฟ ซี มาจากสยามสมาชิกรายการมาจากสยามจะรู้เลยว่า อะไรก็แล้วแต่ถ้ามีหน้าอาจารย์แขกอยู่ในนั้นนะเป็นวัตถุมงคลเนี่ย
แพง
แพงและหมด
แพง
หมดเร็ว
อย่างรวดเร็ว
ใช่แล้ว
และแพงมากแพงแบบหาที่จับไม่ได้ณวันหน้าไปเรื่อยๆ
อืม
และที่สำคัญอะไรที่มันเป็นหนึ่งเดียวรุ่นหนึ่งอะไรของอาจารย์แขกยิ่งแพงหนักเข้าไปอีก
อืม
อ่า แล้วอันนี้เป็นเหรียญหล่อซึ่ง ไซส์ใหญ่ด้วยนะอ่าไซส์ใหญ่แต่แขวนได้
ใหญ่
ไซส์ใหญ่คือ เหตุผลที่ทำไซส์ใหญ่นะอีกอย่างนึงที่อยากจะบอกความในใจคือวัดใจกันเลย คือวัดใจยังไง ถ้ามึงไม่รักกูจริงมึงคงไม่แขวนอะมันใหญ่
ใครให้ เพราะมันใหญ่มาก
ใหญ่
ถ้ามึงใส่เหรียญกูสักเหรียญนึงเนี่ยมึงไปใส่อย่างอื่นด้วยเนี่ยกุ้งกิ้งเลยคือมันจะหนักมาก
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงใส่เหรียญกูโดดๆแน่ อ่าหรือใส่เหรียญเดียวแน่หรือใส่แบบโชว์แน่อะไรเงี้ย
อืม ใช่
ก็เลยทำมาแบบวัดใจกันเลยกูคนสร้างกูก็เต็มที่อ่าไอคนที่อยากไปแขวนก็ลองดูว่าใครจะเต็มที่บ้าง
อืม
อ่าใหญ่อะเต็มคออ่าเต็มคอรับประกันว่าเต็มบึ้บอะเต็มเลยอะคราวนี้ เราก็เลยทำรูปเคารพนี้ขึ้นมาในสไตล์นี้อ่าเป็นเหรียญเหรียญเราเนี่ยในสไตล์นี้ต่อเลขต่อโค้ดชัดเจน อ่าต่อเลขต่อโค้ดชัดเจนอ่าเนื้อที่สร้างเนี่ย เนื้อที่สร้างเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็มีอยู่ อ่าสองเนื้อที่ให้เช่า วงเล็บไปนะ สองเนื้อที่ให้เช่า
อืม
และมันมีเนื้อที่ไม่ให้เช่าด้วยนะ
ไม่เช่า
อืม
อ่าก็คือเอาสองเนื้อนี่ก่อนสองเนื้อที่ให้เช่าก่อนสองเนื้อที่อ่าให้กับคนที่สนใจหรือใครที่อยากได้ หรือบางคนบอกว่าซื้อวัตถุมงคลรูปอาจารย์เนี่ยดีมากเลยดียังไงเราถามดียังไงโอ้ซื้ออาจารย์ปุ๊บพรุ่งนี้กำไรเลย
อืม
<laughs> ใช่ใช่
ใช่
คือซื้ออาจารย์ปุ๊บหนึ่งเดือนผ่านไปมาแต่สยามหมดปุ๊บผมกำไรเลยเพราะว่าวัตถุมงคลรูปอาจารย์เนี่ยมีแต่แพงขึ้นแพงขึ้นทั้งนั้นเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นรูปอาจารย์แขกแพงขึ้นอย่างนั้นรูปหล่อก็แพงล็อกเก็ตก็แพง
อืม อืม
แพงขึ้นหมดเนื่องจากว่าเราสร้างแบบมีจำนวน และที่สำคัญคือเราไม่ทำเพิ่มทำเพิ่มทำไมทำใหม่ได้
อืม
อืม
ทำรุ่นใหม่ไปเลย
ใช่
ใช่
ให้มันดีกว่าอ่าทำรุ่นใหม่ไปเลยให้มันดีกว่าแต่มันก็เป็นเหมือนคอลเลกชันคนเก็บไว้เป็นแบบคอลเลกชันนะมันก็ดูว่ากันไป คราวนี้เหรียญเนี่ยเราเคยเปิดให้จองตอนนั้นเราบอกว่าให้จองเนื้อชนวน
ใช่
อ่าเนื้อนวะชนวน
อืม
อยู่ในราคาเหรียญละ สองพันห้าร้อย
ใช่
อ่าถ้าเปิดให้จองอ่ะคือเป็นเนื้อนวะชนวนอยู่ที่ สองพันห้าร้อย อ่า ทีนี้ แต่วันเนี้ย มันก็มีคนที่จองไม่ทันเพราะเราเราให้จองรับเดียวแล้วเราก็ไม่รับอีกเลย
ใช่ค่ะ
ใช่
คือสไตล์เราเนี่ยทำแล้วไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจนกว่าจะสุดสุดติ่งก่อนก็คือสุด เขาเรียกว่าจนฝ่าถึงที่สุดอะถึงให้เช่า
อืม
ยิ่งเป็นรูปตัวเองด้วยมันต้องถึงที่สุดเท่านั้นถึงให้เช่า
อืม
เราก็เลยเออถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไร จองเพื่อลองดูว่าใครอยากได้มั้ยโอ้โหมันจองแต่ต้องรีบบอกปุ๊บตอนเนี้ยพอ
อืม
กำหนดวันเวลาไว้เลยแล้วก็บอกไว้เลยว่า วัดใจคนเช่าเลยบอกไม่รู้ได้เมื่อไหร่นะ
อืม
คุณจองมาเนี่ยไม่มีกำหนดได้นะคือพูดไปแบบนั้นเลยไม่มีกำหนดได้
ใช่ อืม
แต่โอ้โหมันก็เช่ากันมาเยอะมาก
ใช่
เพราะว่าสมาชิกรายการบรรษัทสยามทุกคนรู้แล้วว่าอาจารย์แขกถ้าไม่สุดก็ไม่ทำ
อืม
อืม
โดยเฉพาะรูปตัวเองเนี่ย ถ้าไม่สุดก็ไม่ทำพอลงมาแล้วเนี่ย ทั้งพระ อาจารย์ที่แออพวกเกจิที่เป็นพระ
อืมอืม
เกจิอาจารย์คฤหัสถ์ดิ
นับไป
อืม
ทั้งโอ้เยอะ
ทวน
อืม
เซียนพระยังขอเลย
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมขนาดเพื่อนกันที่อยู่ยะลาเนี่ย โทรว่าเฮ้ยอาจารย์เศรษฐกิจไม่ดีเลยว่ะ ขอสักสามร้อยองค์ได้ไหมขอเช่าไว้สักสามร้อยองค์ได้ไหมจองไว้สักสามร้อยได้ไหม
ลงทุนลงทุน
มึงจะจองทำไมโอ้ย
ลงทุน
เหรียญมึงเองเนี่ยถ้าไม่สุดมึงไม่ทำอยู่แล้ว
อืม
แล้วมึงนี่ราชาเนื้อโลหะเลยอยู่กับมึงมาอันนี้ไอ้แปะแปะขนอม
อืมอืมอืม
แปะบอกโหถ้าไม่สุดไม่ทำอยู่แล้วอาจารย์ เฮ้ยเหรียญละสองพันห้านะ เผื่อกูก็ไม่กลัวนะเหรียญสองพันห้าเนี่ย
อืม
มึงให้กูจองเมื่อไหร่กูจองสามร้อยเหรียญ
อืม
บอกอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนในฐานะที่ดีกันนะ มึงไม่ต้องจองกูให้มึงฟรีเหรียญหนึ่ง
จบจบกัน
เฮ้ยกูจะจองสามร้อยเหรียญกูจ่ายเงินมึงเลยบอกกูไม่ให้ขายกูไม่ขายกูให้มึงฟรีเหรียญหนึ่งไม่ต้องจอง
อืม
เฮ้ย กูแย่ว่ะช่วงนี้มันก็กลับมาเรื่องเดิม
อืม
กูแย่ว่ะมึงแย่แล้วเนี่ยทำไมเนี่ย กูเอาตังค์ไปฝากแบงก์กูว่าสู้ซื้อพระมึงไม่ได้
ใช่ใช่
อืม
เพราะสมาชิกมึงเยอะแล้วมึงทำพระนิดเดียวแล้วโอ้โหแล้วมึงเล่นใส่อย่างนั้นที่กูดูอยู่เนี่ย
อืม
ต้นทุนมึงขาดทุนยับ
ใช่
กูว่าเหรียญมึงออกมาแพงแน่เลยเพื่อนอะไรเนี่ยแบบไม่เป็นไรเพื่อนมึงเอาไปเหรียญหนึ่งไม่ต้องเช่าอ่าแล้วก็บอกแป๊ะว่าเอาเหรียญไปหนึ่งแป๊ะก็โทรมาโทรมาโทรมาจนเบื่อแล้วก็ยืนยันอ่ะไม่ต้องเช่าไว้มาเหรียญหนึ่ง นะ ลักษณะเนี่ย เยอะเกินสิบคนที่โทรมาที่เป็นเพื่อนๆกันนะเกินสิบคน
อืม อืม ครับ
แม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่เป็นอาจารย์คฤหัสถ์อยู่ในกลุ่มๆด้วยกันเนี่ยอาจารย์แขกผมทองคำเหรียญหนึ่ง เอออยากจะบอกว่าทองคำอ่ะให้ไม่ได้
อืม
อ่ามีไหมมีแต่ทองคำให้ไม่ได้เพราะทองคำที่ทำเนี่ยเราใช้ทองไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำราคาทองคำเราแพงกว่าราคาทองคำคนอื่นก็คือทองเราเนี่ยมาจากทองบางสะพานทองศรีสัชนาลัย
ใช่ใช่
ของ
อืม
ทองโตโมะคือ
โตโม
อืม
ทองมาจาก เครื่องทองโบราณ
อืม
ซึ่งมันมีชนวนมวลสารและใช้ทองอาถรรพ์ทำ
อืม
ต้นทุนในการทำทองแพงมากและที่สำคัญคือเราทำน้อยเราทำทองคำแค่ร้อยแปดเหรียญเอง
งั้นถ้า วี ไอ พี เอาอาจารย์
ฮะไม่มี เออไม่ต้องไม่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 มีทุกกรณีเพราะว่าทองคำเนี่ยเราเอาไว้ให้สำหรับ
<laughs>
ผู้ใหญ่ที่เรานับถือจริงๆ
อืม อืมอืม
ผู้ใหญ่ที่เขานับถือเราเราก็ให้เป็นขวัญกำลังใจที่เขานับถือเราไป
แปลว่าไม่มีจำหน่ายอ่ะ
ไม่มีจำหน่าย
อืม
ลองจากทองคำมาเงินไม่มีทำ
ไม่ได้ทำ
ไม่มีทำเนื้อเงิน
ไม่ได้ทำ
เพราะเนื้อเงินเนี่ยมันเอามาทำชนวนมวลสารคือมันต้องลงยันด้วยมืออย่างเดียว
อืม
ซึ่ง ใช้เวลาในการทำนานไม่เอา
อืม
อ่าเราก็เลยไม่ไม่เอาเนื้อเนื้อเงินเพราะ ทั้งหมดบางคนอาจจะทำตั้งแต่เอาตะกรุดเงินของอาจารย์คนนู้นคนนี้คนนั้นมาลงมาหลอมแล้วเป็นชนวนนิดนึงไม่ใช่สไตล์เรา
อืม
ทองคำเนี่ยเรายังต้องเอาทองคำที่มีที่มาที่ไปเอามาทำเลย
อืม
ขนาดเทียบทองคำลักษณะนั้นเอามาหลอมเสร็จแล้วมารีดเป็นแผ่นแล้วลงยันแล้วไปหลอมอีกทีนะไม่ใช่ว่าเอามาถึงแล้วหลอมเลย อ่าแล้วก็ทองคำเนี่ยมันเป็นทองคำของแหวนไหว้ครูสิบบาท
อืม อ่าอ่าพอ
สามปีด้วย
สามปีก็สามสิบบาท
อ่าก็คือเป็นเอามาเอาผสมไปก็ถือว่า
ที่ใส่ในพานใช่ไหมที่ใบสี
ใช่แหวนแหวนแหวนปอบมีดมันก็เอามาลงไปผสมด้วย
อ่าอ่า อืมอืม
เพื่อมันมาจากของที่เป็นอาถรรพ์ทั้งหมดมันถึงเป็นมหามงคล
อืมอืม
ลองจากเนื้อทองคำมาเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อนวะโลหะแก่ทองคำเต็มสูตร ก็คือเนี่ยสีน้ำเงินนี่ นวะโลหะแก่ทองคำเต็มสูตรเลยเต็มสูตรยังไงอันนี้คือเต็มสูตรยังไง โลหะหนึ่งกิโล ทองหนึ่งบาท ใส่เห็นเห็น ใส่เห็นเห็นไม่อย่างนั้นไม่ได้กลับมาดำลักษณะนี้นะ โลหะหนึ่งกิโลทองหนึ่งบาท
อืม
อ่า คิดอาตีว่าทองหนึ่งบาทสามหมื่นบาท ทองเท่ากับสามหมื่นบาทแล้วนะต่อโลหะหนึ่งกิโล
อืม อืม
อ่าหล่อได้หล่อได้หนึ่งช่อ หนึ่งช่อสิบเก้าเหรียญเท่านั้นดีดเท่าไหร่
เท่ากับ หนึ่งช่อ
เฉลี่ยดูอ่าลองดีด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 ฉลุตอนทำไม่กล้าดีดอ่ะกลัวเนี่ยนะดีดให้ดู อ่า ช่อหนึ่งมีสิบเก้าเพราะเอากำลังจักรพรรดิ
สิบเก้าเหรียญ อืม
ถ้ากับว่าหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหารสิบเก้า
อืม
เฉพาะทองคำตกพันห้า
ต่อองค์นะต่อองค์นะ
พันหก พันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ต่อองค์
ต่อองค์
ต่อเหรียญอะต่อหนึ่งเหรียญอ่ะ
ต่อเหรียญอ่ะต่อเหรียญอ่ะ
หนึ่งเหรียญเนี่ยต้นทุนทองคำหนึ่งพันห้าร้อยกว่าบาท
อ่า ใช่ไม่รวมชนวนตัวอื่น
อ่ะตีไปพันห้าแล้วกันตีกดลงด้วย
อ่าตีตีตีลดลงด้วยตีว่าพันห้าไม่รวมชนวนตัวอื่น
อ่า อ่าตีไปพันห้า เฉพาะค่าทองคำนะเฉพาะไอ้เนื้อ
อ่าไม่รวมชนวนตัวอื่นนะ
โลหะ
อ่า
ชนวนมหาแก่ทองคำเต็มสูตร
ใช่ไม่รวมไม่รวมไม่รวมชนวนตัวอื่นเลย
อ่าไม่รวมตัวอื่นเลย
แต่ชนวนตัวอื่นแพงกว่าทองคำ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อโลหะสำริดห้าสมัย ที่ที่บอกไงทำพระเก่าก็ต้องไปเอาเนื้อโลหะเก่ามาทำด้วยเป็นสำริดห้าสมัยตั้งแต่ยุคทวา
ลพบุรี ทวา
ทวารวดีลพบุรีสุโขทัยอยุธยาและก็รัตนโกสินทร์ ห้าสมัยเลยอ่าเป็นโลหะห้าสมัยแล้วก็เป็นสำริดอ่าเป็นเครื่องเงินเป็นเครื่องทองสารพัดเลยอ่าแล้วก็ใส่โลหะที่กำเนิดเสียงเก้าชนิดอ่าให้ถือเอาเคล็ดว่าเก้ากังวานใส่แล้วมีชื่อเสียงใส่แล้วมีเมตตามหานิยมแล้วเอาของที่เป็นคู่ ไม่ว่าจะเป็นชิง ฉาบของที่เป็นคู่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 ทั้งหมดใส่ของที่เป็นจำนวนขี้หรือลักษณะแบบขี้ไม่เอาเลย อ่าเอาของที่เป็นคู่ใส่คือเอาเคล็ดตามตำราโบราณทั้งหมด ที่สำคัญคือฝาบาททองเหลือง ของอริยสงฆ์ชั้นสูงเอ่ยชื่อไม่ได้หลายรูปอ่าเอามาลงยัน ว่าด้วยเรื่องมหาลาภพระเปิดบาทมาได้เงินหมดได้ทุกอย่างบิณฑบาตได้ทั้งหมด อ่าเอาเคล็ดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เยอะแยะมากมายสร้างเหรียญเราขึ้นมา
อืม
จำนวนการสร้างเนี่ยเหรียญมหามงคลเนี่ยเนื้อนวะแก่แก่ทองคำเนี่ยอ่าก็ก็ทำขึ้นมาด้วยแล้วก็มาอีกเนื้อหนึ่ง
เก้า
คือเนื้อนวะโลหะอ่าเนื้อนวะโลหะ
อืม
อ่าสูตรวัดสุทัศน์ซึ่งกรรมวิธีในการสร้างเนี่ย คือทองคำสามกิโลทองหนึ่งสลึง
เนื้อนวโลหะใช่ไหมอาจารย์
อ่าทองคำสามกิโล
ทองสามกิโล
ทองหนึ่งสลึง
โลหะสามกิโลทองหนึ่งสลึง
ใช่ก็คือจะกลายเป็นสีไม่ได้เป็นสีอันนี้เห็นไหมมันจะต่างกันเลย
โลหะ
ต่างกันลิบลับเลย สีสีมันจะต่างกันลิบลับเลย อ่าแล้วก็ที่สำคัญคือสูตรวัดสุทัศน์เนี่ยสูตรของศาสตร์วัดสุทัศน์เนี่ย โลหะบางประเภทใส่มั่วไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะจะถูกตั้งต้นจากเนื้อนวะมาอย่างเต็มที่เหมือนกัน อ่าแต่มีการผสมทองคืออาจจะต้องใช้วันเวลาเนี่ยอาจจะต้องถูๆหน่อยแล้วมันถึงจะเริ่มกลับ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 ไปดำ
อืม อืม
อ่าอันนี้คือผิวยังไม่โดนอะไร
อืม
คือกลับดำแบบค่อยๆกลับอ่าเนื้อเนี่ยจะกลับดำแบบค่อยๆกลับ
อืม
ส่วนเนื้อชนวนมวลสารเนี่ยเหมือนกัน
อืม
อ่าแต่อาจจะเข้มข้นสู้เนื้อเหรียญนี้ไม่ได้
เพราะนี่มันเป็นชนวนทั้งหมด
ใช่อันนี้คือมันเต็มที่เลย
อืมอืม
อ่าเต็มที่เลย เหรียญเนี่ย ตอนเราให้จองอ่ะเรากะว่าอ่าจะให้เหรียญนี้
สองพันห้า
สองพันห้าร้อย
สองพันห้า
เรากะได้เหรียญนี้แต่คราวนี้เนี่ยด้วย
อืมอืมอืม
<coughs> คนเรียกร้องเยอะ <coughs> แล้วก็ เรา เขาเรียกว่าอะไรต้องใช้คำว่าเราซึ้งใจ
อาจารย์เอาง่ายๆอาจารย์ชอบพิสูจน์ใจคน
เออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้น
ใช่
คือเราก็เลยตัดสินใจว่าคนที่จองอ่ะ
ให้ใจอาจารย์
จะได้เหรียญนี้ไปเลย
อาจารย์อัพให้เลย
อืม
อ่าเราให้เหรียญนี้เลยก็คือให้เหรียญเนื้อนวะแก่ทองคำเต็มที่ไปเลย
ก่อนอัดเนี่ย
โคตรคุ้มอ่ะ
ก่อนอัดเนี่ยผมค้าอาจารย์อาจารย์บอกกูจะให้
อ่าเนี่ย
ใช่
กูจะให้
ให้เหรียญนี้ไปเลย
เพราะถือมึงรักกูจริงแล้ว
ให้เหรียญนี้ไปเลย
เอออาจารย์บอกเขารักกูจริง
ซึ่งเหรียญเนี่ย ใครที่จองไว้เนี่ยก็จะได้เหรียญนี้ไปเลย
โชคดีไปอะพูดเลย
อ่า
ถูก
เลยโชคดีเลย
ส่วนใครที่จองไม่ทันเนี่ยถ้าจะเอาเหรียญเนี่ยราคาเหรียญละห้าพันบาท
ห้าพันบาท
อ่าเหรียญเนี่ยราคาเหรียญละห้าพันบาท อ่าใครเหรียญนี้ให้ราคาเช่าราคาเหรียญละห้าพันบาท
ห้าพัน
อ่า ส่วนเนื้อเนี่ย ให้เช่าที่ที่จริงให้เช่า สองพันห้าร้อย นะ
ค่ะ
อืม
แต่เอาไม่เป็นไร เราให้เช่าเหรียญนี้เหรียญละ สองพัน บาท เนื้อนี้เหรียญละ
อืม
สองพัน บาทอ่า
ห้าพันกับสองพันอืม
อันนี้ห้าพันบาท ใครอยากได้ก็เช่าเลย แล้วไม่ต้องไม่ต้องมาว่าอาจารย์ครับผมขอเช่า เข้าเนี่ยวันนี้เท่านี้ใครที่ จ่ายตังมาแล้วจองไว้เนี่ยได้เหรียญนี้ไปเลย
อืม
ได้เหรียญห้าพันในราคาครึ่งหนึ่ง
โชคดีอ่ะ
เนี่ย
โชคดีมาก
นี่ไงคือเหตุผลที่ว่าถ้าจอง วัดคือที่ไม่อยากให้จองก็เพราะแบบนี้แหละ
อืม
คือขาดทุนตลอด
ที่อาจารย์ปิดเร็วๆอ่ะผม
ปกติก็ขาดทุนอยู่แล้วยังขาดทุนหนักกว่าเดิมเข้าไป
ใช่
ผมผมรู้แล้วที่อาจารย์บอกไอ้ก๊อฟอย่ารับนะปิดปิดให้หมดเพราะอาจารย์ตั้งใจจะให้อย่างนี้อยู่แล้วอาจารย์วัดใจแล้ว
อีก ใช่ อย่างนี้อยู่แล้วคือตั้งใจจะให้อยู่แล้ว
อาจารย์บอกปิดนะมึงห้ามรับกันทั้งทุกเพจนะ
ใช่
มีคนมีคนติดต่อเช่าอยู่ตลอดเวลานะแต่เราก็บอกทุกเพจอะ ไม่รับ
และที่สำคัญนะครับต้องบอกก่อนเหรียญเนี่ยอาจารย์ให้ส่งยอดเลยนะ
ใช่
ทุกทีอาจารย์จะเออปิดรับเฉยๆแล้วอาจารย์จะไม่ขอยอดแต่นี่อาจารย์บอกทุกทุกเพจ
ส่งมาเลย
มึงส่งยอดมากูไม่ให้พวกมึงเพิ่มแน่นอนพวกมึงส่งมาเลยยอดทุกเพจอะอยู่ที่อาจารย์
อยู่ที่เราหมดแล้วไม่มีใครเพิ่มได้
ไม่มีใครแบบ ผมไม่สามารถแบบเอ้ยอาจารย์เอาเอาเหรียญได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้เออไม่ได้ถ้าคือถ้าเพิ่มก็รับผิดชอบอีกสองพันห้า
อ่าใช่ใช่ใช่
อาจารย์แล้วที่ขอบขอบที่เป็นเม็ดเม็ดเนี่ยค่ะมันมี
รูปประคำ
คือแทนรูปประคำ
ไฮไลท์อะไรไหม
รูปประคำร้อยแปด
อ๋อ
แทนรูปประคำร้อยแปดเม็ดแทนรูปประคำ
อืม รูปประคำร้อยแปดเม็ด
ก็คือ เปรียบเสมือนกับว่าเหรียญได้ล้อมรอบด้วยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืมรูปประคำร้อยแปด
ของพระพุทธศาสนาคือ ไตรลักษณ์ทั้งสาม
ครับ
ค่ะ
ยังไงเนี่ยคนเราเนี่ย ก็อยู่เท่านี้แหละไม่มาก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญเนี่ยใครสนใจ ถือว่าเป็นเหรียญหล่อเหรียญแรกรุ่นเหรียญหล่อรุ่นแรกเหรียญหล่อรุ่นแรกใครที่สนใจก็เหรียญเนื้อนวะแก่ทองคำ
สนใจอยู่ครับอาจารย์ รุ่นแรกรุ่นแรก อืม
อ่าเนื้อนวะแก่ทองคำ
อืม
ห้าพัน เหรียญเนื้อนวะมหาชนวน สองพัน
ไม่ต้องกลัวโซผิดเพราะว่าตัวตัวเหรียญก็ไม่เหมือนกันแล้ว
อ๋อ เนื้อก็ไม่เหมือน
ใช่
โค้ดก็ไม่เหมือน
อ่า
อืมกล่องก็ไม่เหมือน
<laughs> เหมือนโค้ดก็ไม่เหมือน
คือไม่ต้องกลัวอาจารย์สร้างพระมาเยอะ
อ๋อไม่ต้องห่วง
ไม่มีใครเล่นอาจารย์ได้
ใช่ค่ะ
เนื้อก็ไม่เหมือน เนื้อก็ไม่เหมือนกันเหรียญเนี่ยเนื้อก็ไม่เหมือนกันโค้ดก็ไม่เหมือนแยกเลขแยกโค้ดไว้เรียบร้อย
และไม่ และที่สำคัญคือคนทำปลอมก็ไม่กล้าทำหรอก
โอ้โห
ต้นทุนไม่คุ้มกัน
โอ้ต้นทุนสูง
ใช่
ไม่คุ้มกัน
ต้นทุนสูงครับตอนที่ไปหล่อเนี่ยอาจารย์แขกต้องไปยืนยืนกำกับหล่อทุกวันอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อืมหล่อหล่อทุกวันครับเอาเอาแบบนี้เอาแบบนี้
อืม อืม
แล้วเหรียญเนี่ยก็เป็นอะไรที่แปลกนะ ไอ้เลิกที่หล่อเนี่ย อ่า หล่อมาแล้วเสียไปสามช่อ
อืม
เอ๊ะ ช่างก็บอกอาจารย์ทำไมเสียมันไม่เคยเสียนะ
อืม
หล่อไม่ได้ เราก็บอกเฮ้ย สงสัยลืม เราก็เลยบอก บอกป้าก็คือมหามงคลไง
อืม เพราะเราอ๋อ
เราก็บอกทุกเรียกหมดอะแต่ไม่เรียกแกคนเดียว
อืมอืมอืม
ก็เราพอเรียกแกเสร็จปุ๊บเออหล่อได้เลย
เพราะว่าอาจารย์มีแหวนของเปาะด้วยนะ
ใช่อะไร
อืม
แล้วอาจารย์ไม่ได้บอกเขา
พอพอไม่บอกเขาปุ๊บเฮ้ยหล่อไม่ได้
ใช่
เออเพราะอาจารย์มีมีแหวนท่านมีแหวนเขาอยู่
เออหล่อไม่ได้ก็ได้ก็พอบอกปุ๊บหล่อได้เลยก็เลยเออเป็นอะไรที่แปลกดี
เออ อืม
แต่เป็นอะไรที่แปลกดีเมื่อกี้ก่อนอัดรายการนั่งเถียงกันครับครับถ้ากูไปเลี่ยมทองแฝนเองนี่คนจะหัวเราะกูไหม แฝนรูปตัวเองแต่ในความคิดก็คือ
ไม่ ไม่ไม่หรอก
ละถ้าเราใส่เนี่ยเหมือนเตือนสติว่าเอ้ยกูทำอันนี้ขึ้นมานะ ไอ้คนที่เชื่อและศรัทธาเข้าไปแขวนอยู่เพราะฉะนั้นถ้ากูมั่นใจกูก็แฝงกูด้วยแต่กูคงไม่แขวนอะ
แต่อาจารย์บอกว่าหลวงพ่อจันทร์แขวนเหรียญตัวเองใช่ไหม
แต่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 ส่วนใหญ่เนี่ยครูบาอาจารย์สมัยก่อนเขาจะแฝงรูปตัวเองไว้
แต่ แต่แต่หลวงพ่อจันทร์เขาไม่ได้เป็นรูปหลวงพ่อใช่ไหมหรือเป็นรูปหลวงพ่ออาจารย์
รูปหลวงพ่อจันทร์เหรียญเหรียญหลวงพ่อจันทร์นวังมอนน่าจะเป็นเหรียญตาย
ไม่ไอไอตัวไอตัวในในเหรียญไม่ได้
อ๋อเป็นรูปแกเอง
เป็นรูปเป็นรูปนั้นอ๋อแต่ว่าสมัยโบราณมันไม่สวยนะมันเลยดูไม่ออกว่าว่าเป็นเหรียญว่าเป็นรูปใคร
เป็นรูปแกเองเป็นรูปแกเอง ใช่มันไม่สวยไม่สวย อ่ามันมันไม่สวย
อืม
แต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็นวัตถุมงคลให้ไฮไลท์นะสวยมาก
อืมใช่ใช่
แล้วพอกูทำไปแล้วนะโอ้โหคนทำตามบานเลย
ใช่ใช่
ตอนนี้นี่มีอาจารย์คารวะหลายคน ท่านผมอยากทำร้านสนับสนุนบอกทำเลย
อืม
ถ้ามั่นใจก็ทำเลย
ถ้ามั่นใจ
คือคนทำรูปเคารพตัวเองมีสองทางเลือก
<laughs> ใช่
อายุยืนกับอายุสั้น
ใช
ใช่
่
<laughs> บอกเลย
ใช่
คนทำรูปตัวเองเนี่ยมีสองทางเลือกอายุยืนกับอายุสั้น
ใช่อาจารย์พูดถูก
อ่าถ้าเกิดว่าบารมีคุณถึงคุณพร้อมที่จะช่วยคนอื่นได้แล้วจริงเนี่ย
อืม
และเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรคุณคุณก็จะอายุยืน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมถึงอะไรเลยแล้วทำรูปเคารพคุณขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็คุณอาจจะอายุสั้นได้
ใช่
อืม
อ่าแต่เรานี่คือครูบาอาจารย์หลายคนยืนยันว่าทำได้แล้วครูบาอาจารย์เนี่ย อนุญาตให้ทำรูปตัวเองเนี่ยตั้งแต่ปีสามเก้านะ
โอ้โห
แต่เราก็ไม่เคยทำรูปตัวเองนะ
ยี่สิบปี
ตั้งแต่ปีสามเก้า อ่าเราก็ไม่เคยทำเนี่ยเพิ่งมาทำตอนมาตัดสยามเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือเคยมีรูป เป็นรูปกระจก
มีคาถา
อ่าสมัยบวชเป็นรูปกระจกประกบหน้าหลังแต่ก็ทำน้อยอ่าทำน้อยอันนั้นทำน้อยแต่ก็ยังไม่ใช่รูปเราที่เป็นฆราวาส
มีคาถา
อันนั้นหายากแหละทำน้อยส่วนเราก็มาทำล็อกเก็ตรูปเราเองเนี่ยเมื่อตอนอยู่เมืองทองธานี
ใช่ใช่ ใช่ใช่
อ่าอันนี้ก็แพง
ใช่
แพงมาก
ใช่
เคยประมูลไปถึงอันหลายหมื่นอ่ะ อ่าแย่งกันแย่งกันด้วยแพงมาก
เหรียญนี้ เหรียญ เหรียญนี้มีคาถาไหมคะอาจารย์
ใบฝอย
หรือแบบเดียวกับฮู
พยัญพยัญ
พยัญพยัญพยัญ
เหมือนกันกับพยานอ่ะ
ใช้คาถาเดียวกับพยัญได้
อ่า
ใช่ใช้คาถาเดียวกับพยานได้
โอเค
เหมือนกันเลยเพราะพยานก็รูปเรา อันนี้นี่ ถ้ากับมีสองราคาใช่ไหมโปรดิวเซอร์อ่าก็คืออันนี้เนื้อนวะโลหะแก่ทองคำ
ใช่
อ่าห้าพันเนื้อนวะโลหะชนวน สองพัน อ่าใครที่สนใจก็อย่าช้า เพราะท่านช้าท่านอาจจะซื้อในราคาแพงในวันหน้าแน่
ถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่
อ่า เทปนี้อย่าพูดเยอะเอาเท่านี้แหละอ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่เทปหน้า
อืม ครับ ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ